สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรียนรู้ภาษาไทยจากสื่อมวลชนในวันนี้ครับผมก็ จะต่อเนื่องจากการที่นำเรื่องกฐินมาให้ท่านได้รับฟังต่อจากคราวที่แล้วซึ่งคราวที่แล้วก็ได้พูดให้ท่านได้ฟังว่ากฐินนี่แบ่งออกเป็นสองประเภทคือกฐินหลวงและกฐินราษฎร์นะครับก็กฐินหลวงได้เล่าให้ท่านได้ฟังไปแล้วนะครับว่ามีสามประเภทนะครับตอนนี้มาพูดถึงเรื่องของกฐินราษฎร์ราษฎรนี่นะครับกฐินราษฎร์เนี่ยนะครับก็พูดง่ายๆว่า เป็นกฐิน ที่ราษฎรทำกันขึ้นเองนะครับก็แบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับที่เราเห็นเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ คือมหากฐินกับจุลกฐินครับ มหาแปลว่ายิ่งใหญ่จุลก็แปลว่าเล็กอย่างที่ท่านทราบแล้วนะครับเอาละมหากฐินนะครับ ก็คือการนำผ้าสำเร็จรูปเนี่ยครับไปถวายพระสงฆ์โดยไม่เจาะจงครับมหากฐินก็แบ่งออกเป็นกฐินส่วนบุคคลและกฐินสามัคคีเรามักจะได้ยินกฐินสามัคคีกันบ่อยๆใช่ไหมครับ มา อันแรกก็คือกฐินส่วนบุคคลก่อนก็แล้วกันนะครับ กฐินส่วนบุคคลนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำในหมู่ญาติพี่น้อง ในหมู่คนสนิทไม่มีการเฉลิมฉลองใดๆทั้งสิ้นนี่คือกฐินส่วนบุคคลนะครับ การ พูดก็คงจะเป็นอนุโมทนานะครับอนุแปลว่าเล็กอนุแปลว่าน้อยนะครับทำส่วนน้อยอนุโมทนาครับ ตอนนี้เมื่อมีกฐินส่วนบุคคลแล้วก็มีกฐินสามัคคีที่เรารู้จักกันดีนี่แหละนะครับกฐินสามัคคีนี้จะทำในคนหมู่มากครับหลายคนหลายกลุ่มนะครับมีการเฉลิมฉลองอย่างใหญ่โตมโหฬารเลยนะบางแห่งนะครับนั่นคือกฐินสามัคคีฉะนั้น กฐินสามัคคีส่วนใหญ่เราก็มักจะใช้คำว่าโมทนาบุญด้วยโมทนาไม่ใช่อนุนะครับอนุแปลว่าเล็กอย่างที่ว่านะครับอนุใช้กับงานที่เล็กๆนะครับเป็นส่วนบุคคลอย่างกฐินส่วนบุคคลอย่างที่ว่านั่นแหละอันนี้นะครับโมทนาน่าจะถูกต้องที่สุดนะ ต่อไปครับจุลกฐินครับ จุลกฐินจุลก็คือเล็กใช่ไหมครับจุลกฐินก็คือกฐินที่ทำให้เสร็จภายในวันเดียว และ จะทอดถวายก่อนหมดเขตกฐิน หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะครับเช่นกฐินโจรก็มีบ้าง คือทำแบบรวดเร็วนะครับกฐินจรก็ว่าบ้าง ทางภาคอีสานก็อาจจะบอกว่ากฐินแล่นคือกฐินแล่นเนี่ยนะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าการทำจุลกฐินเนี่ยนะครับ ถือว่าได้บุญมากนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางวัดเนี่ยยังไม่ได้มีกฐินมาปักเลยนะครับ ฉะนั้นก็จะต้องมีผู้ที่จะ มีจิตใจใสศรัทธาจริงๆนะครับ จึงจะมาทำจุลกฐินนี้ได้ เขาเลยบอกว่านี่จะได้บุญเยอะเลยว่างั้นนะครับอ้าวนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับที่นำมาเรียนให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันเกี่ยวกับเรื่องของกฐินต่อไปครับก็จะนำมาเล่าให้ท่านได้ฟังอีกละในช่วงนี้เกี่ยวกับกฐินสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าจะเป็นประโยชน์ผมก็จะพยายามหาข้อมูลสาะแสวงหาสิ่งดีๆเหล่านี้มาให้ท่านได้รับทราบกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อมวลชนจะได้เข้าใจ และก็จะใช้จะได้ใช้กันอย่างถูกๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ